ยังน้อย10สีซี15 20ต่อน้ำ20ลิตรอแต่มาเจอตัวนี้นี่น้อยมากค่า10ีซีมีเอ็นลนอะมัน <c oughs> น้อยจริงนะพี่อ <c oughs> พอเราฉีดตอนเช้าตอนเย็นฝนตกใบมันก็ยังคงเป็นมันอย่างนั้นไม่เหมือนเราฉีดยาให้พวกนี้ไปพอฉีดปุ๊บล้างหมดเลยหมดขึ้นอืมหมดมาทันทีเลยตัวน,นี้ฝนตกต้มาช้าตัวนี้ฝนตกไม่กวนหรอ ผนตกไมไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่เห็นอะไรมากวนมันตกอมันก็ยังเขียวเหมือนเดิมเหมือนเราฉีดจนเช้าเหมือนเดิมครั้งเมื่อก่อนเป็นยังไงนะพูดให้ฟังหน่อยไอ้ฝรั่งเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีใบใบไม่ค่อยมีหรอกก่อนที่จะฉีดห่อนะครับใบไม่มีหรอกมันมีแต่กิ่งก็ร้องแกล้งเหรอแต่พอฉีดแมกมากับลาวาไปแล้วครับมีใบเนี่ยดูมันแตกก่อนมันไม่แตกอย่างนี้หรอกเนี่ยเหรอครับ สวัสดีครับพี่ชืิวเลิศครับ,บุญเลิศเนาะคลองสิบสี่น้องเสือปทุมธานีเนาะปะทุมธานีพี่ปลูกอะไรครับตอนนี้เนี่ยปลูกมะม่วงัวง,ลงแล้วก็พวกขน,นุนพวกมะม่วงอืหลังจากพี่เอาแมกมาก,กับราวามาฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมดีใบเขียวมะแรงนี่ไม่ค่อยกินใบเลรอแล้วก็พวกมดพวกอะไรนี่พอฉีดปุ๊บนี่ตายติดใบเลยอเหรอครับ มดนี่นะพวกมดพวกแมลงเนี่ยมดเนี่ยี่ยมดแมลงมดก็กินใบกันเหรอมดมันจะขึ้นไปพวกยอดฝรั่งชอบเลยเหรอเนี่ยฝรั่งไส้แดงมันอยู่ตรงโ้นต้นหนึ่งก่อนถ้ามดดํานะเดี๋ยวไอ้ไอ้ตัวเขาขาวอ่ะเปียกเขาขาวเปียกแป้งมันจะติดตามยอดเลยแต่มีมดดำนะอืฝรั่งในฝรั่งนี่นะพวกฝรั่งพวกอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันขึ้นไปอ่ะติดหมดมีเลยแล้วพอฉีดตัวนี้เข้าไปดีเหรอครับ ตัวเนี้ยดีเลยอ่ะผมว่าดีแน่นอนนะกินตายเลยใช่ไหมครับมันมันมันนั่นมันมันแห้งติดใบเลยตายติดใบเอย่างเดียตัวเขาขาวเนี่ยคงมันไปเคลือบมันแม่้มันไปมันก็ตายติดเลยอืมพี่ก็ผสมยาทำยาฆ่านอนฆ่าเพลี้ยธรรมดานี่นะห้าซีซีอืมห้าซีซีต่อน้ําถังพ่นยี่สิบลิตรแล้วเนี่ยอืมฉีดไปนานไม่กว่าเราจะเห็นว่ามันตายเนี่ยพี่เนี่ยจะฉีดถ้าฉีดมันจริงๆนรครับ แมกเดียวมันติดใบเลยมดเนี่ยเหรออ๋อมดมดที่มันขึ้นใบอยู่นี่เห็นเลยแใบแล้วพวกมแมลงมันก็ไม่เคยกวนเหรอถ้าไม่อย่างนั้นมันจะกัดใบหมดแม้กระทั้งใบแม้กระทั้งใบกล้วยก็ไม่เหลือเหรอครับผมเอาไอ้พวกยาฆ่ามดทีท่ไม่อยู่เมื่อก่อนนี่ยนะครับแล้วพอทีท่ไม่อยากฉีดจนปล่อยให้มันกินใบอืมแล้วพอเอาตัวนี้มาฉีดเหรอเป็นไงอ,นองนันผสมกับแมกมากนี่ นี่ดูนี่เนี่ยที่มันเป็นใบมันใบงามใบเกาะเนี่ยเป็นพุ่มๆเนี่ยสีมือตัวนี้เขาละเหนี่เนี่ยเนี่ยไม่อย่างงั้นใบไม่มีอย่างนี้หรอกครับเมื่อก่อนใบไม่ย่างหรอกครับเหรอเป็นยังไงเมื่อก่อนในใบใบมันแห้งใบมันแห้งแล้วขอบมันก็จะไหม้มันจะแห้งมันไม่เงาไม่วามแล้วใบมันก็ไม่มีเหรอไม่รู้มันเป็นอะไรอืมสีตัวนี้ไปนานไหมกว่าเราจะเห็นว่ามันมีใบมีอะไรออกมาใหม่เนี่ยก็ประมาณสักครึ่งเดือนกว่าครึ่งเดือนก็คือปฏิทักสองอาทิตย์เนาะ ีดไปเหมือนแล้วใส่ปุ๋ยด้วยเหมือนได้ปุ๋ยด้วยฉีดไปเหมือนแล้วใส่ปุ๋ยแต่ไม่ได้ใส่อ๋อเหมือนกับใส่ปุ๋ยแต่เราไม่ได้ใส่หลังจากเราขี้งัวแล้วใส่นะขี้งวบอลโหลังจากใส่ลาวาผสมไปแล้วตัวปุ๋ยน้ำนี่นะใบออกดีด้วยหรอใบเนี่ยแตกเนียเห็นเนี่ยใบเนี่ยแตกดีเนี่ยใบมันจะหนาขึ้นเพรามันไม่เมื่อก่อนไม่หนาอย่างนี้หรอกเหรอเมื่อก่อนเป็นยังไงมันบางมันโอต้นหนึ่งเนี่ยหลืองแหลงเนี่ยมันไม่ เป็นพุ่มเป็นพุ่มนั่นอย่างนี้เราแล้วใบสวยงามลเลยนะพวกมแมลงพวกอะไรก็ไม่ควรใบเนาะไม่ควนแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินแล้วครับปล่อยได้เลยเมื่อก่อนเนี่ยพอฉีดปุ๊บสองวันสามวันกินอีกแล้วเหรอครับแล้วนี่อยู่ได้นานแล้วไหมหลังจากฉีดแล้วเนี่ยอยู่ได้นานเ<ไ>ป็นอาทิตย์กี่วันเข้ามาฉีดทีเนี่ยผมเจ็ดวันผมทีทนะีงะก็ไม่มีมแมลงกวนเหมือนกันไม่มีเมื่อก่อนสามวันฉีดด้วยเหรอ เมื่อก่อนสามวันฉีดแล้วยิ่งฝนตกยิ่งหมดเลยแต่ฝนตกหมดเลยผมว่ามันคล้ายๆไอ้นี่มันจะซึมเข้าไปในใบเลยเนี่ยใช่ครับใช่ครับมันซึมไม่ได้ดูดใบมันเองเนี่ยครับมันจับเป็นมันๆเลยนะครับมันแล้วไอตัวอะไรมันมันกินเหมือนกันพอมันกินไปแล้วมันก็ไม่กินเลยอ่ะอืมเพราะมันเจอยาฆ่าแมลงวยนี่เออเนี่ยครับมันมียาฆ่าแมลงผสมที่พี่ผสมไปมันฝังอยู่ที่ใบไงครับเพราะตัวนี้ดูดซึมเข้าใบใช่ไหมล่ะ แต่ที่ผมใช้มาผมเคยใช้ที่ใช้มาเขาประกาศกันก็ไม่เคยซื้อนะออืเพิ่งจะลองนี่แหละไอตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเนี่งจะลองสองตัวนี่แหละครับโอเคไหมเหรไดลองแล้วลองแล้วโอเคเลยอะ่ะเหรอไอท,ที่ที่ไม่ซื้อพวกกูกลักวากากาจะดีหรือไม่ดีขอเซ็ตฟอร์ดไตัวนี้มานี่ยใช้นี่ดีกว่าใช้นี่ผมว่าผมดีดีนะเหรอครับดีเลยแหละ ครับใจเนาะครับตัวนี้ก็ฉีดเหมือนกันใช่ไหมพี่ฉีดหมดทันสวยนนี่นีนี่นี่นียงตายก่นนี่อืออะไรนะมันนี่มันตายด้วหรอนี่อืมอันนี้ตายติดใบเห็นด้หรอหนดีนี่นี่ฉีดได่้ไงยัง่ตายนี่ตายแล้วนี่คือตายแล้วใช่ไหมนี่ตาย อันนี้เพียนี่นั่นแหละตั้งแต่ที่พี่ไอตั้งแต่ที่เอามาใน,นฉีดไปกี่รอบแล้วพี่นี่กี่หมดไปครึ่งขวดแล้วอ่ะอืมครึ่งขวดแล้วก็คือ,อ,อ,อประมาณหกเจ็ดแล้วเนาะเพราะใช้เพราะว่าไอพี่ฉีดอาทิตย์ละครั้งเอาเนาะแต่ปุ๋ยทางดินเป็นไงมั่งปุ๋ยไม่เคยได้ใสอเหรอก็ใส่แต่แม,มากากับลาวากับเ<ห>ท่านั้นเองที่งัวมั่งที่งัวใสอืม รู้แต่ใบสวยนะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ฟังนี่นี่เนี่ยอยมันกินมันกินแล้วมันทิ้งเลยเนี่ยแตามันเนี่ยทํำไมทิ้งหมดไม่เหลือเลยแต่ใบนู่นเหรอกินเหลือแต่ก้านอ๋อมองเป็นมันดีอ๋อเมื่อก่อนไม่เป็นเหรอพี่ไม่เป็นหรอกโอ้เมื่อก่อนนี่มันมองอย่างนี้ลงไปโน่นเลยนู่นมองทะลุเลยว่างั้นเถอะครับ ตอนนี้ใบออกมาใบสวยนะนี่ใบมันเริ่มมีมันมันเหมือนในฤดูโซ่าษฎ